สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าเนาะค่ะมื้อนี้จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปทำบุญอยู่จังหวัดสระแก้วเนาะค่ะวัดเขาสิงโตเนาะค่ะมาหาดื่มมาหาดิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องมากินชากาแฟเพื่อความสดชื่นของเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะทุกๆครั้งที่เดินทางไปเนาะค่ะณวัดเขาสิงโตเนาะค่ะพี่น้องก็ได้รับโชคลาภได้รับความเมตตาจากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะที่เพิ่นประดิษฐานที่เพิ่นคอยรักสมรักษาอยู่ณวัดณสถานที่นั้นเนาะค่ะพี่น้องศักดิ์สิทธิ์แห่งค่ะวัดเขาสิงโตเนาะค่ะก็จะมีถ้ำนาคาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันท่วมเนาะค่ะถ้ำนาคาก็อาจจะลงบ่ได้เฮาก็ไปตั้งจิตอธิษฐานเอาอยู่อ่าหน้าปากถ้ำเอาเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วท้าวเวสปู่นาคาย่านาคีแม่ย่าเมืองท่านปู่เนาะค่ะทุกๆพระองค์ทุกๆดวงจิตเนาะค่ะองค์เทพเทวาเพิ่นเมตตาเนาะค่ะให้แนวทางรัฐบาลมาก็จะเป็นห้าหกห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องบางเทื่อก็อาจจะลงคลิปอ่าบ่ครบทุกช่องทางเนาะค่ะพี่น้องก็ฝากพี่น้องติดตามเนาะค่ะทุกช่องทางก็แล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะบ่ได้มีแค่ YouTube เนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ได้เฮ็ดเพจ Facebook ใหม่เนาะค่ะพี่น้องก็ฝากติดตามเนาะค่ะเพราะว่าอันเก่าก็บ่ได้ใช้แล้วเนาะค่ะเนื่องจากมีปัญหาเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะไอ้วูดได้แล้วบ่เดี๋ยวให้ท่านมรรคทายกไปซักน้ำให้ก่อนเนาะค่ะค่ะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะมื้อนี้บ่ว่าสิเดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณอ่าทุกยอดไลค์แล้วก็ทุกยอดแชร์เนาะค่ะพี่น้องทำบุญร่วมกันทำบุญนำกันค่ะพาทำบุญอย่างเดียวพี่น้องเพื่อที่จะมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้องชีวิตเจี๊ยบบ่มีหยังมากมายนอกจากทำงานแล้วก็ทำบุญแค่นั้นล่ะพี่น้องเท่าที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะอ่าเจี๊ยบส่วนมากเนาะค่ะถ้ามีเวลาว่างก็จะอยู่วัดเนาะค่ะบ่ค่อยได้ไปท่องไปเที่ยวบ่ค่อยได้พ้อทะลงทะเลคือคนอื่นเขาเนาะค่ะพี่น้องชีวิตก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวเดินทางไปวัดเขาสิงโตค่ะพี่น้องวัดเขาสิงโตอ่าองค์เจ้าปู่เจ้าย่านาคานาคีก็สิมีอยู่องค์หนึ่งเนาะค่ะแปลกตาก็จะเป็นอ่าครึ่งครุฑครึ่งนาคเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องผู้ใดที่ติดตามก็น่าสิคุ้นตาดีเนาะค่ะซึ่งตรงนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะผู้ใดที่จะขอพรขอโชคขอลาภก็สามารถไปตั้งจิตอธิษฐานตรงนั้นได้เนาะค่ะพี่น้องเขาให้ถุงมาด้วยซื้ออะไรมาเค้กเหรอจะกินนี่เลยจะกินโน่นนั่งนี่ขออนุญาตย้ายกล่องแป๊บนึงเนาะค่ะ โอ้ย เค้กส้มอะนะ ร่างกายต้องการคาเฟอีนยามมื้อเช้า อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นเนาะค่ะช่วงนี้ ให้เบิดหน้าฝนเร็วๆเนาะเพราะว่าพี่น้องภาคเหนือก็ท่วมแล้วท่วมอีกอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เอาไปกินสิ เค้กส้มเจ้าของซื้อมากินทีละ ซื้อมาซื้อมาสองอันเหรอ Thank you Thank you ยามมื้อเช้า กินอันเค้กกับชาแบบรองท้องไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เปิดเพลงเนาะ วันที่สิบสามเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดว่างก็ขอเรียนเชิญเนาะค่ะอยู่สำนักสงฆ์เขาชมพูเนาะค่ะพี่น้องมาทำบุญมาเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะก็จะเป็นอ่าผ้าป่าเนาะค่ะพี่น้องวันที่ยี่สิบก็จะเดินทางเจี๊ยบจะเดินทางไปอ่า โคราชเนาะค่ะพี่น้อง ไปงานหลวงพ่อกันหาเนาะค่ะกฐินใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปทำบุญร่วมกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจี๊ยบจะอธิษฐานจิตขอพรเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่เห็นคลิปเนาะค่ะ ทำบุญสร้างบารมีพี่น้องคนเฮาเกิดมาได้พ้อกันเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามแต่เจี๊ยบว่าเป็น เพราะผลบุญแล้วก็เรื่องบุญสัมพันธ์เนาะค่ะเจี๊ยบคนที่เชื่อเรื่องบุญสัมพันธ์ตัวทุกคนที่พ้อกันเจี๊ยบเชื่อว่ามีบุญสัมพันธ์กันอย่างแน่นอน หาทำบุญพี่น้องเพื่อที่จะได้มีโชคมีลาภกับเขาแน่เนาะบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ถูก งวดละหลักแสนก็ยังไคเนาะแม่นบ่ได้หลักล้านก็ดี ข้อยมากินเค้กส้มจ้ะ นะ เบิ่ง เอาอันนี้มาก็บ่เอาอัน พ่อก็บ่เอาอันนี้มาเนาะ อืม บ่ได้ใช้เดะบอกเขาเขาซื่อๆเขาไปเอาให้บอกเฉยๆผู้ชายก็เดินไปเอาให้อย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้ค่ะ จะว่าหน้าข้อยอ้วนบ่พี่น้องเป็นกลมๆเด้ช่วง เดี๋ยวจะพาไปเนาะค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศอ่าแถวจังหวัดสระแก้วเนาะค่ะ ตัวเองมีขยะไหม
วางก่อนเปิด
อุ้ย น่ารักจังเลย หย่องบ่ได้หย่องหย่องใส่เขานิดนึงพี่น้อง ดูสิ่งที่ฉันทำกับสิ่งที่เธอทำ ถ้าฉันกินไม่หมดฉันก็ต้องเอาอันเนี้ยครอบไว้อยู่ดี บ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง พาทำบุญสร้างบารมีอย่างเดียว เจี๊ยบเชื่อว่าคนเฮาถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนาะค่ะ โดยเฉพาะบุญบารมี ซื้อเลขตัวใดมันก็ถูกเนาะค่ะ ชีวิตเจี๊ยบ ชีวิตเจี๊ยบ เจี๊ยบระบาด เอ้า ไปเบิดละสมอง ชีวิตเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง นอกจากการทำบุญแล้วก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังเนาะค่ะ ข้อยรู้จักแต่ทำบุญกับถูกเลขแค่นั้นล่ะชีวิตข้อย ข้อยบ่รู้อิหยังที่แบบลึกซึ้งคือคนอื่นเขาดอก รู้แค่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ทำบุญก็มีค่าแล้วในชีวิตเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยคิดแค่นั้น ทำบุญซื้อเลขชีวิตข้อยมีอยู่แค่นี้ แต่ก็สิให้แบบเลิกซื้อเลขก็คือสิเลิกบ่ได้อยู่เจี๊ยบอะ เพราะว่ามันเข้าไปนำกระแสเลือดแล้วเนาะ ขอให้ขอแค่ได้ซื้อเนาะค่ะพี่น้อง จักเป็นหยังมื้อนี้เว้าติดเว้าขัดเบิดมื้อ เอามึงเอาบัด เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนค่ะ ผู้ใดที่กำลังท้ออยู่เนาะค่ะพี่น้องสู้ๆ ครบสามสิบสองส่วนเฮามีเปอร์เซ็นต์ที่จะหาเงินได้หลักล้านหลักหลายๆล้านอยู่แล้ว อย่าคิดว่าเจ้าของบ่มีค่าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกๆคนมีค่าอยู่แล้วค่ะ ขึ้นอยู่ว่าเราสิเห็นคุณค่าของเจ้าของส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันเห็นหน้ากันยิ้มให้กันเป็นกำลังใจให้กันชีวิตมันมีแค่นั้น อย่าหน้าตึงอย่าหน้าบูดใส่กันเนาะค่ะพี่น้อง มันสิสร้างมลพิษสร้างพลังงานลบเนาะค่ะบ่แม่นพลังงานบวก ที่ซื้อมาให้เจ้าของทำไมมันมีรองข้างล่าง ของเราก็มีแต่ว่าเราไม่ได้เอาคว่ำเนาะ เราไม่ค่อยฉลาด อิหยังประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจสู้ๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดเขาสิงโตแล้วก็ อุทยานหลวงปู่โสด วัดถ้ำนาคาวัดเนรมิตเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าจะได้กี่วัดมื้อนี้จะพยายาม อืมอย่างต่ำให้ได้จักห้าวัดเนาะค่ะมื้อนี้จะได้ให้ได้จักห้าวัดเนาะค่ะพี่น้องไปทำบุญร่วมกันค่ะเต็มใจอนุโมทนาสาธุให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ อ่าอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะขอแถมท้ายคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีบางคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องบอกว่าการเฮ็ดบุญบ่จำเป็นต้องแบบออกสื่ออ่าโซเชียลเนาะค่ะพี่น้อง อันนั้นมันความคิดไผมันเนาะค่ะพี่น้องต้องเข้าใจเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบเป็น YouTube เนาะค่ะก็ต้องถ่ายคลิปเพื่อที่จะนำเงินจากยอดวิวเนาะค่ะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็ทำบุญเนาะค่ะเข้าใจตามนี้เนาะค่ะ ถ้าบ่มักก็ แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลายบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งให้มันเสียลูกหูลูกตาเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง สิไปไสก็ไปเนาะค่ะก็ตามนั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเข้าใจเนาะค่ะว่าเจี๊ยบ เป็นยูทูบเบอร์เนาะค่ะต้องถ่ายคลิปเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงพ่อแม่แล้วก็ทำบุญเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะค่ะในทุกๆบุญแล้วก็ในทุกๆวาระโอกาสเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะพี่น้อง